ฮัลโหล วันนี้พวกเราอยู่กันในเกม Minecraft ในโปรเจกต์ Minecraft City อี พี ก่อนเราก็ได้เออสร้างนี้ไปใช่ไหมนะ สร้างฟาร์มไป นี่ อี พี นี้เราสร้างอะไรดีอะ ฝั่งนู้นมั่ง เฮ้ยขอเปลี่ยนฝั่งเลยว่า เอาตรงไหนเดียว เดินไป เออสร้าง ฟาร์ม เหมือนเดิมแต่เป็นฟาร์ม ข้าวพวกนี้ มันจะสั้นหน่อย ไม่ก็ยาวๆอ่ะ เตรียมไอ้นี้แล้วก็น้ำ โอเค ตรงนี้ก็วางน้ำ สี่ เอาเรื่อยๆ ปรับเสียงลงนิดนึง สี่ ตรงนี้ จะแบ่งเป็น โอเค ถึงนี้ละ เป็นฟาร์มใหญ่ๆ แล้วก็ตรง นี้ ทึบ โอเค พอได้แบบนี้แล้วก็ อืม อะไรเดียอากาเซียไหม สวยสวย แล้วก็ไม้ธรรมดา อากาเซียเลย อ้าวเอาน้ำออกเลย ไม่เป็นไร แล้วก็ item frame อ้าว มืดอะนอนก่อน อุ้ย โอเค นี่ แล้วก็ติดไปอีก ถ้าตรงนี้มันเป็นพื้นดินหญ้าแบบนี้ได้ไหม ให้มันติดกันเลยเหรอ เดี๋ยวเปลี่ยนพื้นก่อน เปลี่ยนเป็นหญ้า ตรงไหนดีตรงนี้แล้วกัน แล้วก็ วางไป แล้วก็วาง item frame แบ่งโซนเลย ข้าว บีทรูทนี้แล้วก็แครอท อ้าวข้าวหาย มาทำไม ไป ต่อไปปลูกเลย แล้วก็ออกมาแค่สอง ข้าว ไหนวะ ไอ้ฝนบ้านี่ ข้าวอยู่ไหนจ๊ะ ข้าวที่สำคัญที่สุดเราก็ต้องปลูกเยอะ โอเคปลูก ต่อไปบีทรูท ไม่ต้องปลูกเยอะ ปลูกอีก เดี๋ยวไอ้นี่ ทุยโปเตโต้ เดี๋ยว ไม่เป็นไร เราจะขาดสิ่งนี้ไม่ได้ก็คือการ ไป แล้วก็ถึงกลาง นี่แค่นี้เอง เสร็จแล้ว และเดี๋ยว วางนี้ลงไป ตอนนี้เหลือ โอเคสุดเลย แล้วก็ตรงนี้ก็พอแค่นี้แหละ นี่ นี่หาไม่หาแล้วกัน ไม่สวยงาม อืมโอเคแล้วก็จบกันแค่นี้นะคะ โอเคบ๊ายบาย